อัพลงอัพลงยูทูบไป
เออ
มีอะไรจะถามเหรอ
ใครมีคำถามอะไรบ้างครับ
มึงเป็นใคร
ถามมาได้ว่ากูเป็นใคร <laughs> กูก็อาร์มอินดี้หัวหน้าแก๊งเอากออิดะอาร์มกออิดะ
พ่อมึงใคร
พ่อกูเหรอ ไอสัตว์ แล้วพ่อมึงอะคือใคร
มึงหยาบคายเหรอ มึงหยาบคายเหรอ
ไอสัตว์ที่มึงสัมภาษณ์หรือมึงเอากูมาทรมาน
บรรจุกระสุน
มึงเข็ดหรือยัง
ไอสัตว์กูมีปืนนะ
มึงยิงได้
มึงไม่กลัวปืนกูเลยเหรอ
มึงหยาบคายอยู่ใช่ไหม มึงหยาบคายเหรอ
ขอร้อง ไอสัตว์กูถอดเสื้อกูเจ็บ
แล้ววันนี้คุณมีอะไรจะพูดกับประชาชนพูดจาหยาบคายกูยิง
ผมอยากจะบอกว่า
ถอดแว่นด้วย
มิตรรักแฟนเพจทุกท่าน
ถอดแว่นด้วย
โปรดเข้ามากดไลค์ Arm Indy Channel นะครับ รักอาร์มแคร์อาร์มเอ็นดูอาร์ม น่ารักไหม
ยิงแม่งเลย
เวลาของมึงเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่กูหัวหน้าไอ้สัส